บาดนี่ คักบ่ครับ นี่เห็ดผึ้งครับผม แจ๋วเลยครับ สวัสดีครับผม ผมพ่อบ่าวก๊อฟนะครับเนาะ หนุ่มสกลคนสว่างครับผม ครับ มื้อนี้พาขึ้นเขาครับผม หาเก็บเห็ดเนาะครับเนาะ สิมีบ่ครับผม นี่ก็เดินทางมาฮอดแล้วนะครับเนาะ เดินทางมาฮอดป่าเห็ดแล้วครับ ว่าสิขึ้นไปเบิ่งนี่แหละครับ มันสิเป็นเห็ดหยังแน่เนาะครับเนาะ หาอยู่หากินในเกาหลีครับผม ไปครับผม ไปลุ้นกันครับว่าจะได้เห็ดหยังเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันเอานะครับ มันเอา มันฮ้อนได้นะ ก็เลยสิมาหาเก็บเห็ด นี่แหละครับ ทางขึ้นไปเนาะครับเนาะ อู้ เขียด ฝนตกนะครับ ฝนตก นี่เป็นป่าเขาครับผม เรื่องภูเขานี่มีแต่ดอกเกาลัดเด้ครับ เนาะ นี่แหละครับ ฝนตกน้ำมันหลากมันหลายครับผม เป็นโศกเป็นโศกลงไปเนาะครับ เนาะ ก็ยินดีต้อนรับครับผม เข้าบ้านหนุ่มสกลคนสว่างนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์ให้นำนะครับเด้อ เพื่อสิหาทำคลิปหาอยู่หากินในเกาหลีให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ผมก็ขึ้นมาฮอดถึงเขาแล้วครับบัดนี้ ไปกันเนาะครับเนาะ สิมีเห็ดบ่ เพราะว่าหม่องนี้มันจื้นนะครับ มันเอา ผมว่าเห็ดมันอาจจะเกิดครับผม นี่ครับ เห็ดหยังบุนี่ นี่ครับผม เห็ดละโงกบ่ คือเห็ดละโงกบ่ครับ แม่นบ่ บ่รู้ครับผม เอาอย่างเดียวครับผม นี่ เอาครับเนาะ จักสิกินได้กินบ่ได้ เอาไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวนะครับเนาะ ใส่ถุงเรียบร้อยครับผม ไปเลาะ ขึ้นมาจักพ้อเห็ดหยังบุ โอ้ย พ้อแล้วครับ โอ้ย มันออกแล้วครับ เห็ดนี่ นี่ครับผม ออกแล้ว ออกแล้ว อันนี้คือสิเป็นเห็ดอันนั้นนะครับ นี่ เห็ดอันกอนะครับ นี่ เห็ดอัน คือบ้านเฮาเหรอครับนี่ เห็ดกอ เห็ดหน้างัวครับนี่ นะครับเนาะ ใส่ถุงครับผม พ้อแล้วครับดอกหนึ่ง มันก็สิบ่เกิดดี โอ้ เป็นโศกครับผม บ่ไหวเด้ ตัวรวยลงนี่ โอ้ โศกบักเลิกเลยครับ โศกน้ำครับผม มุนตุยลยลงไปนี่ โอ้ บ่ไหวเลยเด้นี่ เห็ดยังบ่ขึ้นปานใดครับเห็ด แต่เห็ดยังบ่ครับ บ่กล้าเอาครับ บ่ฮู้จัก หมากเกาลัด กำลังเป็นหน่วยครับนี่ เห็ด เห็ดหยังบุครับ กินบ่ได้ดอกเห็ดอันนี้ เบิ่งละ ถามันเอาอีกจักหน่อยบ่ ให้ก็ลุ้นไปกันกันครับผม ว่ามันสิมีดอกอีกบ่ ช่วงนี่แหละครับผม เห็ดกำลังสิออก ช่วงมันเอาๆ ฝนตกเร่งๆ เอาๆ ไปนี่ แต่ย่างมานี่คือบ่เห็นจัก เห็นดอกเดียว สองดอก แต่บ่เห็นอีกเลย แสดงว่าเกิด ยังบ่ทันเกิดหลายครับผม แต่เก่าย่างมาสิเอเล่แล้วเด้ โอ้ โศกนี่ไหม มาคักแน่ เห็ดอิหยังเนาะเนี่ย เห็ดหยังครับนี่ คือเป็นกิ่งเป็นจังซี่ โอ้ เห็ดหยังเนาะ ราคาแพงเลยนี่ เอาอย่างเดียวครับผม เห็ดยังบ่เกิดครับผม ตะเก้านี่ เห็ดยังบ่ออก เห็ดยังบ่ออกครับ ก็เอเล่อยู่นี่เด้อครับ โอ้ มันเน่าแล้วครับ ชุดแรก ชุดนี้เน่าแล้ว นี่ครับ มันเป็นเห็ดหยังบุครับนี่ เนาะ คือเห็ดละโงกเนาะ ถ้ามันเน่าแล้ว โอ้ นี่ครับ นี่ กำลังออกครับผม นี่ นี่ผม เป็นหน่อออกมาแล้วครับ นี่ เห็ดน้ำหมากครับผม ดอกจุ่มๆ กำลังสิบานครับ กำลังสิเป็นเห็ดขึ้น กำลังสิโผล่ออกจากใบไม้ มีส่ำนี่บ่เห็ด ยังบ่ออกหลายครับผม นี่ครับผม มันเฒ่าแล้วครับนี่ โอ้ มันเฒ่าละ ชุดนี้ ฝนห้ำมันเฒ่าแล้ว ถ้าซุมใหม่ขึ้นครับบัดนี้ ซุมเฒ่าก็เฒ่า ซุมบ่ทันได้ขึ้นก็บ่ทันได้ขึ้น เดี๋ยวย่างมาเบิ่งทางนี้ครับผม นี่เห็ดตายเบื่อ เห็ดน้ำหมาก เห็นดอกเดียว ครับ เห็นดอกเดียวครับผม นี่ ไม่โง่ลงครับผม นี่ครับ ยังออกบ่หลาย โศกครับผม โศกอยู่กลางเขาเลยนะครับ เห็ดยังบ่เกิดปานใด ที่คอยหาไปแล้วครับเนาะ เห็ดขอนขาว มันเน่าแล้วครับ มันถืกฝน ถืกฝน ฝนห้ำมันปวดว่าไง นี่ครับมัน เนี่ย เห็ดกำลังจะขึ้นครับผมนี่ ตะมูติมีอยู่ครับนี่ นี่ นี่ นี่ครับ เห็ดน้ำหมาก มันดอกน้อย มันกำลังจะขึ้น ต้องถ่าอีกจักอาทิตย์ครับผม นะ มันกำลังจะขึ้น ดอกขึ้นดอกบ่ โอ้ ยุง เห็ดหยังเลยนี่ มันก็ดำพอแท้ โอ้ บ่กล้าเอาครับ บ่กล้าเอา บายมันซื่อๆ โอ้ นี่ครับ มันเฒ่า มันถืกฝนเนาะ มันเฒ่าแล้วครับ มันถืกฝน รอให้มันเอาอีกก่อน จักสองสามมื้อ มึงดอกเห็ดดูครับ มันคันได้ขึ้นคักเนาะครับเนาะ นี่ เห็ดหมากบ้านเฮาเหรอครับ สิหาเลาะเบิ่งอีกครับ แต่มันพ้อ ถ้าบ่พ้อก็สิถอยครับผม แสดงว่ายังบ่เกิดครับผม เกิดบ่หลาย เห็ดก็ได้ นี่โศกคือกันครับ แต่ว่าโศกบ่ใหญ่เนาะ โศกนี่ โศกบ่ใหญ่ครับ โอ้ เป็นทางยาวเลยครับผม จะดินทรายไหลลงมาครับผม ต้นไม้นี่ครับผม ต้นสน ต้นสนนี่ โอ้ย ดินทรายมันไหลลงมาครับผม เห็ดยังบ่ออกครับ รอมันแดดๆ เอาๆ อีกก่อนเนาะ ครับผม โอ้ ต้นสนต้นนี้ครับ งามเลยครับ สูงใหญ่ยาวเลย มันสิมีเห็ดเผิ้งสนก็มีเด้ครับ เกิดอยู่นี่ เดือนใดบุ ดอกใหญ่คักครับ มันคือมีขวดน้ำคนเนาะ ไหลมาจังได มันคือเหรอครับ ผมมาอีกล็อตหนึ่งครับผม อีกจักอาทิตย์ครับผม นี่ เห็ดมันกำลังสิป่งครับผม เห็ดน้อย กำลังเป็นดอก เห็ดหยังบุครับ กำลังสิป่งนะครับเนาะ อวยลงแล้วครับบัดนี้เนาะ มันบ่มีครับ ย่างไปนำคลองน้ำนี่แหละครับบัดนี้ โอ้ มันสูงลงมาเลยครับ ขึ้นที่นี่เลย มีเห็ดขอนขาวบ่ ขอนไม้นะมัน โอ้ นี่ครับ มันเกิดอยู่ครับ มันน่ะข้างๆ มันน่ะเฒ่าแล้ว ฝนตกห่ำมันเนาะครับ เห็ดอันน้ำหมาก เห็ดกอนี่แหละครับ ใส่ถุงไว้ก่อน ยันบ่พออีก <laughs> มันกำลังพวมสิเกิดเนาะ เกิดยังบ่หลาย ยังบ่ได้ออกดอกขึ้นยังไง รอมันเอาอีกก่อนจักบาทเนาะครับเนาะ โอ้ รับมันตีลังกาตัวนี้ ขอนเห็ดนี่ก็บ่เกิดบ่เห็ด โอ้ เห็ดขอนก็บ่เกิดครับผม โอ้ นี่ครับ มันออกอยู่ครับ นี่เนาะ เห็ดกอครับผม ครับผม เห็ดกอครับผม ต้องเลาะเบิ่งคักๆ ขึ้น มันยังบ่หลาย มันมีอยู่ครับ แต่มันบ่หลาย น้ำก็ไหลเบิดปีเลยครับนี่ น้ำภูเขา เพราะว่าบ้านเขาเจ้ามันอุดมสมบูรณ์เนาะครับ ป่าไม้ ป่าไม้ป่าไร่ครับ ออกบ่หลายครับผม เจ้าก็เฮ็ดคลองน้ำมา อวยเมือแล้วครับบัดนี้ มันบ่มีเด้ มันยังออกบ่หลายครับ นี่สิไปเขาลูกอื่นบ่ หาลุ้นกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยว ทางฟานเลยครับ ทางฟานเที่ยว นี่ครับ เป็นคลองไปอยู่นี่ครับ นี่ครับ เป็นคลองเป็นคลองไป นี่ทางย่างดีคือยังนี่ครับ ฟาน ทางอุลูดไปเลยครับ ว่ามันทางลูกเสือย่างครับเนาะ เอา เฮาก็สิลงแล้วครับบัดนี้ พุ้นละรถจอดลุ่มพุ้นนะครับ รถ มีบ่หลายไหมครับ มันได้ออกคัก ว่าสิได้จักเกียงมันก็ เห็ดยังบ่ออกครับผม สิลงนี่แหละครับ บัดนี้ก็ย้ายเขาแล้วครับผม เปลี่ยนเขาเนาะครับเนาะ เปลี่ยนเขามาแล้ว มาหาเบิ่ง โอ้ ครับผม เห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งครับผม บาดนี้ คักบ่ครับ นี่เห็ดผึ้งครับผม แจ๋วเลยครับ อีกดอกหนึ่งครับผม ครับผม เห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้ง แจ่มๆ เลยครับ ดอกกำลังงามครับผม เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง สองดอกครับผม สองดอกนะ โอ้ เห็ดน้ำหมากก็มีอยู่ครับ มันเฒ่าแล้วครับ มันเฒ่าแล้วเนาะ โอ้ เห็ดผึ้งครับผม เพราะว่าเปลี่ยนเขามากนะครับ ย้ายเขา นะครับเนาะ ย้ายหม่องครับผม ย้ายมากับพ้อเห็ดผึ้งเลยครับ มาเบิ่งเขาทางนี้เบิ่งเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ได้แล้วเห็ดผึ้งสองดอกครับ เทื่อมันเกิดเนาะครับ เขานั่น ไปครับ บุกไป มองบ่เกิดบ่อยู่หม่องนี้นะ แต่เก่ามันเห็นมันเกิดได้ครับ ดูดิ แต่เก่า เห็ดอันหน้างัวหน้าแหล่ครับผม แถวนี้ คิดอย่างนั้นบ่เกิดครับ เกิดแต่นำข้างทางนะครับเนาะ นะครับผม มันบ่เกิดครับ เกิดแต่ข้างทาง เกิดแต่อยู่ข้างทางครับผม เห็ดผึ้งก็ได้เนาะ เดี๋ยวเลาะไปเบิ่งทางเห็ดผึ้งอีกเนาะครับเนาะ มันสิพ้อบ่ ดอกเห็ดก็ได้ คือ โอ้ย นี่ครับนี่ พ้ออีกแล้วครับนี่ เห็ดหน้างัวครับผม โอ้ มันเฒ่าแล้วครับ เฒ่าแล้ว เห็ดอันนั้น เห็ดน้ำหมากครับ เห็ดกอ มันเฒ่าซ้ำ สิบ่มีอยู่บ่ แถวนี้ เอาลุยขึ้นไปเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ โอ้ ต้นไม้ต้นนี้ บ่คือครับ บ่คือ พ้อแต่เห็ดอันยังขึ้นนำต้นไม้นะครับเนาะ นี่ ขึ้นนำต้นไม้ข้างล่าง เอาบัดนี้ก็สิอวยเมือแล้วเนาะครับเนาะ เห็ดกะได้เห็ดผึ้งสองดอกกับเห็ดกอครับผม ก็สิพุ้นละอีกจักอาทิตย์นะครับ ให้มันเอาๆ อีกก่อน จั่งสิโง่มาหาเห็ดพี่น้องเบิ่งอีกเนาะครับเนาะ บัดนี้ก็สิย่างขึ้นเขาไปนี่ก็สิอวยลงแล้วครับบัดนี้ เพราะว่ามันเห็ดยังออกบ่หลายครับผม ให้ก็ขอบคุณการติดตามรับชมนะครับเนาะ บ้านหนุ่มสกลคนสว่างครับผม หรือว่าบ่าวก๊อฟครับ หากินในต่างแดนเนาะครับเนาะ แต่ในมื้อนี้ก็ ครับ สวัสดีครับผม